วัสดีครับท่านผู้ชมที่มาดูช่องผมกันด้วยนะคะ อยู่กับช่องผมทีละหนึ่งขีลาซีกันด้วยนะครับ เรามาอยู่ใน map เอ่อ Last Night กันนะครับอ่าเราจะไปเล่นกันนะท่านผู้ชม แบบว่าเป็น map อ่า ผมเล่นเป็นนิดนึงแล้วนะเป็นแบบอันนี้ จะมีโหมด easy โหมดอันนี้ แต่ต้องเล่นด้วยกันนะ เล่นด้วยกันมีโอกาสรอดเยอะกว่า อืมต่อไปเราก็ จะเล่นไปเล่นกันเลยนะฮะแบบรอให้คนให้เข้ามาแล้วก็จะเล่นกันนะ ไปกันเลย let's go อ่าเริ่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้เริ่มแล้วนะแต่เราก็ดูนี่ก่อนไปหนึ่ง เราไปหาปืนดูปืนนะว่ามีปืนไหม โอ้มีปืนนี้ด้วย ใช้ปืนมา สมมติเราก็ต้องแบบเก็บไม้เพื่อไปแบบไปใส่ที่กองไฟ ไอ้ตรงนี้เออไอ้ไอ้ไฟที่เป็นไฟนี้ก็สามารถสร้าง damage ได้เหมือนกันนะ เฮ้ยเปิดนี่ก่อน นี่ ปืน เก็บปืน กล่องยา อันนี้เพิ่มเลือดได้อาหาร ไปแล้วก็ ที่ไปกับปลากระป๋องต่อไปก็เก็บไม้ นี่อู้ได้ไม้มาอันหนึ่งนะท่านผู้ชม อันนี้สร้างสร้าง damage ได้ใช่ไหม เอ๊ะสร้าง damage ได้อยู่นะ <laughs> แล้วเราก็เดินไป เก็บไม้ก็สำรวจเดินมอง เอาชีวิตรอด ให้ถึงหกโมงเช้านะท่านผู้ชม ต่อไปแล้วก็ใส่อันนี้เปิดไฟให้หมด ต่อไปแล้วก็เดิน อ่ะตอนแรกท่านผู้ชมน่าจะไม่มีปืนท่านผู้ชมต้องวิ่งไปหาตรงนู้นมีปืนนะตรงนี้มีปืนแล้วก็ต้องรีบวิ่งมาตรงนี้เพื่อมาอ่ามาเอาปืนตรงนี้ ปืนมีมีปืนมีจำกัดนะ ที่เอ่อที่ท่านผู้ชมเห็นอ่ะ จะมีอ่าอันปืนพกสองแล้วก็ปืนอันนี้ปืนยาว ปืนนี้ ไปก็ รอ เราต้องใส่ไม้ที่กองไฟนะถ้าเราไม่ใส่เราจะหนาวหนาวเลื่อนรถประมาณนั้นนะอืม ไปแล้วก็ดูก่อน ใส่ไม้ อุปกรณ์พร้อม แมปนี้เอ่อ ลูกกระสุนไม่ไม่มีไม่มีแม็กลูกกระสุนนะรีลูกกระสุนไม่ได้เหมือนแบบว่าลูกกระสุนมันมีอยู่ในปืนอยู่นะแบบว่าปืนลูกกระสุนจำกัด ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ส่วนเราก็เออรอดูว่ามันจะมีตัวอะไรไหมอ่ะ จะเป็นตัวสัตว์ประหลาดที่จะเป็นคล้ายๆเหมือนค้างคาวใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ ไม่เรียกจะเรียกตัวเป็นตัวยังไงคิดว่าเป็นค้างคาวแล้วกันง่ายๆเก็บไม้เพื่อให้ความอบอุ่นจากตรงนู้นกับกองไฟ ถ้าเวลาอันนี้หมดแล้วก็เราก็จะหนาวเลื่อนรถประมาณนั้นอืม อู้ มันจะมาแน่นอนแค่ถึงแปดแล้ว เหลืออีกประมาณสี่วิ เตรียมปืนมาตรงไหนเอ้ยเกิดตรงไหนตรงนี้เหรอ ไปละ โอ้เพื่อนไม่นะเพื่อน ทำความเคารพอุ้ยคนนี้มีกล่องยารักษาด้วย คนนี้เขารักษาแล้ว ตรงนี้มันจะมีน้ำนะแต่น่าจะมีคนเก็บไปแล้ว มีอ่ามีน้ำมีกล่องยา เตรียมไม้ก่อนมาใส่ตรงนี้ เพิ่มเวลามากขึ้นเอาชีวิตรอดแล้วเราจะไปเก็บไม้ที่ไกลๆตรงนู้น นี่มันมีไม้หลายที่เลยท่านผู้ชม เก็บไม้หนึ่ง อุ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว มันหาผมด้วย อุ้ยยิงไม่โดน โอ้ยล้มแล้วหนีก่อนหนีก่อนเผื่อมันลุกขึ้นมา เขาไม่ลุกไม่ลุกรอดอยู่รอดอยู่ เราต้องระวังเดิน ระวังไฟไฟหนับด้วย ไฟนะเพื่อนนี่คือเพื่อนจะเจ็บเพื่อนคนนี้เขาเลือด เหลือนิดเดียวโดนตัวนั้นกันหัวขาดตัวตัวนี้ก็ เลือดเหลือครึ่งหลอด จากอะไรไม่รู้ครับท่านผู้ชม เปิดไฟก่อน เสร็จแล้วก็รอสักพัก เราก็รอสักพัก ฉัน อยู่ใน อะปวดโลกเนื้อกำลังโอ้ยมาละ โอ้ยเลือกปืนไม่ถูก ล้มแล้วล้มแล้วเมื่อกี้ยิงว่าวปืนก็สุนเลย ไม่น่าเพื่อนหัวขาด นายหัวขาดเดี๋ยวเราช่วยนายเอง นายต้องมีชีวิตเอออยู่กับเราก่อนนะ ตื่นขึ้นมานายโอ้โห กูดอ่าดีอ่ะ <laughs> แล้วเราก็จะไปเปิดไฟตรงนู้นนะข้างบนตรงนู้น เปิดไฟกันเปิดไฟกันอันนี้ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้เพื่อไปเปิดไฟ แต่อันนี้ต้องกระโดดนะ กระโดดอ่าก็มันแบบกระโดดกระโดดเกาะบันไดแล้วเราก็เปิดนี้ ตรงไหนอ่ะก็ตรงไหน อ๋อตรงนู้น ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาไม้มาใส่ เพื่อความอบอุ่นของท่านผู้ชม ไม่ใช่สีของผมสิ <laughs> ต่อไปก็อันนี้ รอเวลาให้ เปิดไฟให้หมด ไฟนี้สร้าง damage ได้ก็ดีอยู่ รอสักพักต่อไปแล้วก็รอ จะรอดแบบสบายต้องรอดอย่างแน่นอนยกนิ้วให้เลยรอดแน่นอน รอสักพัก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิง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  ไม่ลุกขึ้นมาแล้วก็ไปนะต่อไปแล้วก็รอสักพักหนึ่ง เราก็รอนะท่านผู้ชม เราแบบชิวๆ เฮ้ยเราต้องไปเปิดไฟตรงไกลๆตรงนู้น วิ่งไปวิ่งไปเปิดไฟพอไหมอ่ะ เปิดไฟ หยิบไม้มา อุ้ยยิงหลายนัด แล้วก็ใส่ไม้เอาไว้เพื่อความนะ เพื่อความอบอุ่น มีไม้ที่ไหนเขายังไม่ได้เก็บกันบ้าง วันนี้เขาเก็บไม้หรือยังเก็บแล้ว ไม้ตรงนี้ก็ น่าจะเก็บไปหมดแล้วนะไม้นี้ใช่ไหม แต่มีไม้ มีเวลาแค่หนึ่งนาที มีไม้อีกที่หนึ่งอยู่นะท่านผู้ชมตรงนู้นอ่ะ แต่มีคนเก็บไปยังยังไม่รู้นะเราต้องไปดูก่อน มันอยู่ช่วงไหนอ่ะ ล้มแล้ว ไม้ไม่ได้อยู่ช่วงไหนหรือว่ามีคนเก็บไปแล้ว อยู่ตรง เฮ้ยตรงนี้หนาวตรงนี้หนาว นี่ไงตรงนู้น เราก็เดินแบบนี้นะเพื่อมาไม่ให้ลมอ่าลม ไอเย็นจากข้าตรงนี้ เดินแบบนี้ ขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆ หนาวหนาวหนาว ตอนนี้ขึ้นไปเลย ต่อไปเราก็กลับไปที่กองไฟ โอ้ยเวลาว่ายนะเราเริ่มหนาวแล้ว กินนี่ก่อน ปลากระป๋อง เพื่อเพิ่มเลือด ตรงไหน โอ้ความอบอุ่นมาแล้ว ไม่นะนายนายหลับคาที่แล้ว ก็ยังมีคนหนึ่งอยู่ อ่ารอดถึงเช้าแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ รอดแล้วรอดแล้ว เปิดไฟ รอดกันแล้วนะท่านผู้ชม เปิดไฟไว้ก่อน ต่อไปก็เราก็รอเวลานะท่านผู้ชมอันนี้ รอเวลาสักพักเอ้ยมาแล้ว โอ้ลูกกระสุนหมด รอดไหม อุ้ยรอดด้วย <laughs> รอด นี่นี่เพิ่มนะเอ้ยเพิ่ม รอดรอดรอดถือว่ารอดนะ อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะท่านผู้ชมเออถ้าใคร เอออย่าลืมเออติดตามผมกันด้วยนะคะถ้าใครชอบคลิปผมนะ <laughs> เออถ้าใครอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปกันนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครอยากให้ผมเล่นอีกลิงก์อยู่ใต้คลิปกันนะคะเออมีโหมดนี่อยู่นะ ปกติยากอยู่นะ อยากให้ผมเล่นก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์กันนะครับท่านผู้ชมเอ่อขอตัวลาไปก่อนนะครับบายนะครับท่านผู้ชมบายบาย ถ้าใครอยากเล่นรีบใต้คลิปกันนะครับบายนะครับผมบาย